วันนี้ดูสิมาเที่ยวที่หัวรีสอร์ทกันนะครับ
นายหัวรีสอร์ทโอ้ ระหว่างรอห้องนะฮะ ให้เด็กๆนะฮะเล่นกันนะฮะ
มีสนามเตะบอลด้วยครับ มีสิทธิ์เอา
โอ้มี โอ้โห
บอลมาเลย
สนามฟุตบอลนะฮะแล้วก็ ที่จอดรถกว้างขวางนะฮะแล้วก็ติดภูเขาด้วยนะฮะอากาศดีมากๆเลยนะฮะดูรอบๆนะเดี๋ยวมิวสิกพาทัวร์หน่อยนะโอ้มีม้าด้วยเห็นไหมวงเวียนนะ
มีตรงนี้ด้วยครับตามมิวสิกมา
มิวสิกมา ไปไหนครับตามมิวสิกไปนะครับ มิวสิกพาไปไหนครับ บ้านสตรอเบอรี่เหรอครับ
ใช่ครับ
ว้าวบ้านสตรอเบอรี่นะฮะ บ้านสตรอเบอรี่
ต้นสตรอเบอรี่ และก็ตามมิวสิกมานะครับ
ไปแล้วครับตามไปแล้วครับ ขึ้นหอคอยแล้วครับ
ตรงนั้นก็เป็นสนามเด็กเล่นนะครับ
ไหนขึ้น ให้ป๊าป๊าขึ้นไปด้วย
ตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นนะครับ
โอ้สนามเด็กเล่นให้เด็กๆนะฮะ
ไม่มีอีกหอคอยครับเราจะไป
สไลเดอร์ใช่ไหม
อีกหอคอยกันครับ
แล้วก็มีโซน ไดโนเสาร์
ไปดูกันที่หอคอยอีกมีหอคอย3
ไปครับ
อันนะครับ
ระวังตกนะครับ
เราจะไปหามิโซกับพี่แอม ตรงนี้ก็มีนะครับ ไปได้ มันก็จะเป็นหลังคาสีฟ้านะสีชมพู
ขึ้นทุกหอคอยนะฮะ นี่คือหอคอยสังเกตการณ์นะฮะ ว่าน้ำป่าจะมาหรือเปล่า
ไปดูหอคอยอีกอันกันนะครับ
ไปครับเราตามมิวสิกไปครับ
อันนี้ก็เป็นบ้านสตรอเบอรี่ที่รีวิวไปเมื่อกี้นะครับ
รีวิวไปแล้วใหม่กับใหม่ไป
ตรงนี้มันเป็นโต๊ะกิน
โต๊ะกินข้าว
มีสตรอเบอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ
สตรอเบอรี่เหรอ
ก็มีช้าง
อ๋อมีช้างด้วยนะครับอ๋อตรงนี้เดินวนมาได้เลยครับออกไปเลยครับ
มีศาลา ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นไม้ครับ แล้วก็จะขึ้นมาเจอหอคอยที่3นะครับ แล้วก็จะเจอกับมิกกี้เมาส์นะครับ แล้วก็เจอหัวใจสองตัว
นี่คือมิกกี้เมาส์อยู่ตรงนี้ นี่มิกกี้เมาส์ เดี๋ยวเราตามน้องมินโซไปกันครับพี่มิวสิก
ไปครับนี่
เดินไปตรงนู้นเลยครับตรงไปเลยครับ
ตรงไปเลยนะครับ
ครับ เดินไปเลยครับ
มันก็เป็นสนามเด็กเล่นนะครับ
บรรยากาศ นะฮะ
มีหมีด้วยนะครับหมีตัวยักษ์ มีหมีตัวยักษ์ครับ
มีตัวยักษ์ด้วย โซนนู้นก็จะเป็นโซน คาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารครับ
นะครับมีหมีตัวยักษ์ด้วย
โอ
แล้วก็ บ้านครับ
นู่นคาเฟ่ร้านอาหารอ่ะพี่มิวสิกเดินตรงไปนู่นเลยครับ ตรงไปนู่น
ก็มีนะครับข้างหลัง
เดินไปเลย
เราลงไปเลยนะครับ
ครับ
ครับร้านอาหาร
นะครับ
นี่ป้ายอาหารครับแล้วนั่นก็ร้านอาหารแล้วนี่ป้ายร้าน
อ่ะเดี๋ยวเราตรงไป เราจะไปตามหาเด็กๆกันโอ้ตรงข้างหน้าอาจจะเป็น ลำธารหรือเปล่าน้ำตกว่ามิวสิก
มาเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นโซนที่พัก
ครับไดโนเสาร์
โอ้ไดโนเสาร์อีกแล้วครับ
ครับ
เดินไหมครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไม่ชอบ
โอ้ มีเรือด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเด็กเล่นน้ำนะครับ นี่
แล้วเราจะไป
นี่
พี่แอม
แล้วก็ ตรงนี้นะฮะ มีเรือนะฮะ กับที่พักนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะ โอ้น้ำน่าเล่นมากเพื่อน ตรงนี้เราเล่นน้ำได้สบายๆเลยนะเด็กๆ
ไปกันครับ
เดี๋ยวเราไปดูเรือเป็ดกัน นี่เลยเรามาถึงห้องพักเราแล้วนะครับ ห้องเบอร์ 10นะฮะ ห้องสีฟ้านะฮะ เราจะไปชม ภายในห้องนะฮะ โอ้โหมีสระว่ายน้ำนุ่มๆเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะ เด็กๆเล่นได้สบายๆ เปิดเข้ามามีห้องนั่ง เล่นทีวีอ๋ออยู่ห้องนอน อ๋อห้องนอนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับมีตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็เป็นโซนห้องน้ำนะฮะ ให้เด็กๆเล่นน้ำตกก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีนึงครับ นี่ พายเรือกันนะครับ บรรยากาศตอน ค่ำคืนนี้นะฮะ เด็กๆพายเรือกันนะฮะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะฮะ ไปทานอาหารเช้าเสร็จนะครับ นี่ พื้นที่เยอะมากนะฮะจอดรถได้เยอะนะครับ มิวสิก วิ่งกลับบ้านแล้ว เพราะที่บ้านมีสระว่ายน้ำเดี๋ยวไปเล่นน้ำต่อนะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับเป็นกีฬาให้เราเล่นนะครับ เครื่องตัดหญ้า น้องมินโซสนุกไหมคะ สนุกเหรอคะลูก สนุกใช่ไหมคะ วิวดีไหมคะ วิวสวยไหม สวยไหมคะ ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องมินโซ แฟมิลี่ด้วยนะทุกคน ฝากช่องเลยค่ะ ฝากช่องเลยค่ะ ฝากช่องมินโซแฟมิลี่หน่อยค่ะ โอเคนะฮะมีแต่ยิ้มนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินไปที่ บ้านที่เราพักนะครับ อากาศดีนะครับไม่ร้อนนะฮะ นายหัวใช่ไหมนายหัวอะไร นายหัวคาเฟ่ นครนายกนะฮะ นี่บ้านหลังนี้เลยนะฮะเหมาไปเลยนะฮะ แล้วเราก็จะขึ้นไปนะข้างบนนะฮะ มินโซแฟมิลี่ขึ้นไป นี่เลยโซนสระว่ายน้ำนะฮะเดี๋ยวมิวสิกก็จะลงไป
ใช่ครับ
จวดเลยฮะ
ใช่ นี่ครับลูกบอลลูกบอล
ไปฮะ
นี่ครับ ต่อจากวันที่แล้วนะครับ
ต่อจากวันที่แล้วครับ
ต่อจากเมื่อวานนะคะที่มิวสิก
นี่มีเปิด
ไปอยู่ที่
น้ำพุนะฮะ
มิวสิกค่ะในสนามเด็กเล่นตรงนู้นนะครับ
ครับ
แล้วมิวสิกก็จะ มากระโดดน้ำก่อนนะคะ
โอเคครับ
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดกันนะครับ
เปลี่ยนชุดก่อนครับไปครับเปลี่ยนชุดครับ เปลี่ยนชุดเสร็จ แกล้งน้องนะครับ โอ้โหลงไปแล้ว เปลี่ยนชุดลงไปแล้วนะฮะเรียบร้อยนะฮะ เราก็พกบอลสีมาด้วยนะฮะมีสีอะไรบ้างไม่รู้นะฮะ นี่ สีไข่
เขียว
สีเขียว
แดง ส้ม แดง
โอ้
ไม่ใช่สี
มิวสิกว่ายน้ำโชว์หน่อยเร็ว นี่มิวสิก
ฟ้า
หนาวไหมครับ ข้างหลังตรงนู้นก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ได้นะฮะ ลูกบอลไปอีกแล้ว ล่วงอีกแล้ว
พูดอีกแล้วเหรอ
ใช่
ฮะ พูดอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวป้าไปเก็บ
สีแดงร่วงเหรอ
สีแดงล่วงข้างล่าง พี่มิวสิกกันแหละโดนเมื่อกี้ เอาน้องดำน้ำ1 2ไป ไปแล้วครับ
พี่ครับไปเอาแว่นตาให้หน่อยครับ ไปเอาแว่นตาให้พี่นะครับ
ว้า โอ้โห โอ้ย วิธีการดำน้ำที่ถูกต้องนะฮะจับจมูกนะฮะแล้วก่อนลงน้ำก็ปล่อยมือ <laughs> แล้วก็สำลักน้ำเหมือนเดิม ในห้องน้ำ โอ้ซ่าของเรานะ จัดไปนะฮะ ซ่าของเรา1 2จัดไปนะ
คุณผู้ชมครับ
นะครับเดี๋ยวมิวสิกจะกระโดดให้ดูนะทุกคน1 2โอ้โห พุ่งเหลานะฮะตีลังกาไป1ม้วนนะฮะ สุดยอดจริงเลยฮะ ใครที่เป็นเด็กๆอยู่นะฮะห้ามเลียนแบบนะฮะอันตรายมากนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ เฮ้ยจิกดี
ปูดำขึ้นน้ำ แล้วหนูจะไปซ้อมกับครูเป็นดำน้ำ
โอเค อยู่ที่โรงเรียนนะฮะเขาก็จะมีการเรียนดำน้ำด้วยนะนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ดำน้ำ
ถ้าเวลาจะจับ
อมจุย
ท่านผู้ชมครับอย่าดำน้ำนะครับ
เอาละครับมีสิทธิ์จะดำน้ำโชว์บ้างนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับตรงนี้มีจับว่า
ไม่ถึง โอ้ my god สร้างน้ำพุเองนะฮะ นั่นไง โอ้โหสำลักไอเฮ้ยเจ็บไปเจ็บปั๊บไปแล้วครับไปแล้วครับ เร็วมาก ยอดไปเลยนะฮะ โอ้โห สนุกสนานกันไปนะฮะโอ้ยโอ้ยดำน้ำอีกแล้ว คลิปนี้นะฮะเราก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะฮะทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะฮะ โอ้ บ๊ายบายก่อนทุกคนบ๊ายบาย
ถ่ายรูปมา
เซอร์แฟมิลี่บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มิวสิกค่ะด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอ้ย
คลิปจบได้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย
Love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling.